สวัสดีครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Brooks Adrenaline ยี่สิบสอง นะครับหรือเขาเรียกว่า จี ที เอส ยี่สิบสอง นะครับตัวนี้รองรับคนเท้าแบนเท้าล้มนะครับสวยมากครับตัวนี้สวยมากๆครับ นี่ครับผมเทคโนโลยีสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากครับทำรองเท้าคู่นี้แบบสวยจริงๆครับและความใหม่คือใหม่กริบนะครับตัวนี้ สี่สี่ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับแนะนำ ยี่สิบแปด เซนใส่นะครับเดี๋ยวผมวัด soft อะไรให้ดูนะครับว่า soft กว้างยาวเท่าไหร่นะครับนี่ครับป้ายไซส์นะครับหน้าเท้า B นะครับแต่ว่าเท้ากว้างอยู่นะครับผมวัดดูแล้วกว้างมากนะครับนี่ครับสวยๆเลย ยี่สิบแปดจุดห้า แนะนำ สองแปดศูนย์ ใส่เท่านั้นนะครับสวยมากครับแนะนำนะครับ สองแปดศูนย์ นะครับแล้วสีนี้หายากมากเลยนะครับ นี่ครับรีเฟกสวยงามคู่นี้ทำได้แบบ คือสวยมากนะครับตรงนี้เป็นตัวที่รองรับคนเท้าแบนเท้าล้มโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับสวยมาก soft เดิมนะครับเชือกเดิมไม่มีปะซ่อมเลงซี่นะครับใหม่กริบเลยงำไอ้ขออภัยครับเงาสวยมากๆนะครับงำซะแล้วนะครับ <laughs> นะครับสวยมากครับสวยมากอันนี้เปื้อนฝุ่นเล็กน้อยเนาะสีดำปัดออกง่ายนะครับมาดูความกว้างความยาวของ soft ดูนะครับ สวยมากครับผมบอกเลยว่าคู่นี้สวยจริงๆครับ นี่ครับ soft ใหม่มากครับ soft ใหม่ๆเลยนี่ครับวัดสดๆตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ soft ยาวโอ้โหกว้างสิบเลยนะครับนี่ครับสิบนะครับสิบเซนถือว่ากว้างมากนะครับ เนาะแล้วก็ความยาวของ soft นะครับนี่ครับผมแนะนำแค่ยี่สิบแปดนะครับมันจะ over ไปถึง ยี่สิบแปดจุดห้า ได้ไอ้จุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้า ได้แต่ว่าผมว่ายี่สิบแปดอะใส่พอดีนะครับสำหรับผู้ชายเนาะนะครับผมสวัสดีครับ